กันค่ะวันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้าง
งานนะเป็นไงบ้าง
ครับก็ถือว่าเป็นอีเวนต์แบบแรกๆเลยตั้งแต่แบบว่าถ่ายซีรีส์เสร็จอะไรเงี้ยครับก็ดีใจครับได้มาเจอแบบก้อยนัตตี้ดรีมด้วยอะไรเงี้ยครับ
เมื่อกี้มี special show ด้วย
ใช่ครับก็เป็นแบบว่ามีร้องเพลงนะครับหนึ่งเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็
เป็นไงบ้างครับ
งานวันนี้สนุกดีครับ
หลังจากที่เหงาในช่วงโควิดครับเป็นไงออกมาเจอแฟนออกมาเจอออกมาร่วมงานอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างเอ่ย
ก็ดีใจครับเพราะว่าตอนนั้นก็เป็นคนที่ชอบแบบออกจากบ้านอยู่แล้วชอบแบบเจอเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอหายจากโควิดอะไรเงี้ยครับก็ได้ออกมาทำงานนี้ก็ดีครับชอบ
เป็นไงคะช่วงโควิดมันเหงาแค่ไหนคะเห็นเรามีการโพสต์ว่าเหงา
ช่วงติดโควิดเป็นไงบ้าง
เหงามาก
อืม
ก็คือ วันแรกๆวันแรกๆมันป่วยอยู่ก็แบบนอนหลับอะไรเงี้ยแต่พอเริ่มหายอะเรารู้สึกว่า นอนไม่ค่อยหลับแล้วแล้วก็อยากจะออกไปข้างนอกกันก็เดินวนอยู่แต่ในห้องครับแล้วก็มีเอาเสื้อผ้าไปก็เอาไปเปลี่ยนถ่ายรูปเล่นบ้างอะไรเงี้ยครับใช่
อ่า
หากิจกรรมให้ตัวเองใช่ไหม
ใช่แล้วครับมันเริ่มเบื่อไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ยครับ
จริงๆมันถึงขั้นแบบ panic เลยไหมคะหมายถึงว่ากลัวเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย
กลัวกลายเป็นคนกลัวเรื่องแบบว่าเวลาวัดความดันอะไรเงี้ยเวลาฉีดวัคซีนอะไรเงี้ยก็จะกลัวมากแบบตื่นเต้นอะไรเงี้ยจะดูตลอดว่า หัวใจจะเต้นแรงอะไรเงี้ยหมอก็บอกว่าเฮ้ยเป็นไรหรือเปล่าบอกอ๋อเปล่าครับตื่นเต้นครับกันวัดหลายรอบอะกว่ากันจะปกติอะไรเงี้ยใช่
อืม
ยังแล้วณอาการณตอนเนี้ยครับมัน
คือ
เป็น
มีอาการยังไงบ้างไหมครับ
ยังไงบ้างครับ
อาการตอนนี้ไม่มีอะไรนะครับตอนนี้ไม่มีปกติ
หลังจากหายอืม
คือตอนนั้นก็ไม่ได้ลงปอดด้วยถูกไหม
ดีครับ ไม่ได้ลงครับใช่
ตอนนั้นช่วงนั้นอาการหนักสุดของสำหรับการเป็นเป็นยังไงอะลูก
อาการหนักสุดตอนนั้นก็น่าจะแบบป่วยรู้สึกป่วยครับแบบเหมือนป่วยธรรมดาแบบไม่มีแรงไม่สบายมีเสมหะมีไออะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม ไม่สบาย อืม ยังไม่เจอกับลองโควิดอย่างต่างๆเลย
ยังครับยังไม่มีกันไม่รู้ไม่แน่ใจว่าอันไหนมันคือ Long COVID กันก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอาการไหนไม่รู้อะไรใช่
อืม
แต่คือปกติดีใช่ไหม
ตอนนี้ปัจจุบันสวัสดี
ใช่ตอนนี้ยังปกติดีครับ
แล้วเราได้ยินมาเคยได้ยินลองโควิดเนี่ยเราเคยมีเรากังวลไหมตอนเนี้ยว่าแบบเออจะเป็นลองโควิดเหมือนคน
เรามีแพนเรา panic ไหม
เคยได้ยินเขาบอกว่าจะเหนื่อยง่ายอะไรอย่างงี้ใช่
อื่นเขาเลย
เออหรือว่า
ไหมแต่ว่ากันก็ไม่รู้ว่าเออเหนื่อยง่ายหรือเปล่าเพราะมันก็ยังไม่แบบยังไม่เคยรู้สึกว่าเหนื่อยง่ายอะไรเงี้ยใช่แต่หลังจากที่หายไปแล้วมีไอบ้างแต่ว่าไม่ได้ไอตลอดอะไรเงี้ยครับใช่
แต่ว่าตอนนี้ก็คือแต่เวลาเจอพี่ๆหรือว่าออกไปข้างนอกยังมีความกลัวไหม
เออตอนนี้เออ
ตอนเนี้ย
ก็เขาบอกว่าเขาจะมีภูมิอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยกลัวมากแต่ว่าเขาบอกว่าเป็นแล้วเป็นอีกได้ก็กลัวใช่กลัว
อ่ะถามนิดนึงที่บอกว่า
ใช่
ซีรีส์
ช่วงนั้นที่บอกว่าเหงาเหงาเพราะเราไม่ได้ช้อปปิ้งหรือเปล่าคะน้องกัน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เออ
<chuckles> ไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าปกติเราก็ดูของตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราดูบ้างแต่ว่าที่เหงาคือแบบว่าชอบออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยอืม
อืม เป็นไงเห็นพี่ออฟมีแบบไปยืนส่งกำลังใจนอก
ใช่ครับปะปี๊มาหาด้วยใช่
อ่า
ก็น่ารักดีครับ
พูดถึงซีรีส์มั่งเป็นไง
เออซีรีส์ของเราก็ปังอยู่นะของเรา
ครับ
เออ
Not me ใช่ไหมครับ
ใช
นะ
่
ก็ขอบคุณครับขอบคุณแฟนๆแบบว่าหลายๆคนเลยที่เขาแบบว่าติดตามเราอะไรเงี้ยเพราะเขาก็รอเรื่องนี้มานานอะไรเงี้ยครับเราก็ทำเต็มที่ครับถือว่าโอเคเลย
ซีรีส์นี่มันค่อนข้างออกดราม่านิดนึงไหมเนาะเป็น
เออใช่
ใช่ครับ
ยังไงบ้างคะกับบทบาทที่แบบเราต้องมาดราม่าในลุยๆอ่ะ
เราเออ
ลุยๆใช่ไหมก็ตอนแรก
อืม
รู้สึกว่าจะเล่นได้ไหมเพราะว่าก็หลายอย่างตอนเราไปเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยเราก็มีเครียดบ้างเพราะว่าเรารู้สึกว่า มันยังไม่ พี่นุชชี่เขายังรู้สึกว่าตัวแบ็คอะมันต้องมากกว่านี้มันยังไม่ใช่แบบว่าเป็นกันยังทำไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยแต่ตอนที่เราถ่ายจริงอะเราก็รู้สึกว่า พอพี่นุชชี่เขาดูเนี่ยเขารู้สึกเริ่มเป็นแบ็คแล้วเราก็รู้สึกดีใจขึ้นมาว่าเราก็ทำได้อะไรเงี้ยครับ
บทบาทมันยากกว่าซีรีส์เรื่องอื่นๆที่เรารับไหมเพราะบทอื่นๆมันก็จะแบบแนวงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรอย่างเงี้ย
ยากนะครับมันหลายอย่างอะมีทั้งแอคชั่นมีทั้งเป็นฝาแฝดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันวันหนึ่งเราต้องทำหลายอย่างอะไรเงี้ยวันหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนเป็น Black เป็น White แล้วก็ต้องมา ฉากบู๊อีกมาวิ่งๆมาอะไรอย่างเงี้ยอีกอะไรเงี้ยครับ
เหมือนซีรีส์ที่ทำให้เราโตขึ้นในเรื่องบทบาทของการแสดงนะกันใช่ไหม
ก็กันว่าโตขึ้นนะครับเราต้องขอบคุณพี่ๆหลายคนเลยทีมงานอะไรเงี้ยทั้งพี่นุชชี่แล้วก็คุณครูนะครับที่แบบว่าสอนเรื่อง acting อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าทำให้กัน ได้เห็นอีกมิติหนึ่งที่กันแบบไม่เคยได้เล่นแล้วคนก็ได้เห็นว่ากันสามารถเล่นอะไรแบบนี้ได้อะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณมากๆครับ
แล้วอย่างแบบว่าแอคชั่นกับดราม่าเนี่ยค่ะอันไหนที่แบบว่าเรารู้สึกว่ามันยากกว่ากันค่ะในเรื่องนี้
เออ ดราม่าก็ยากคู่เลยครับ
แอคชั่นยากยิ่งกว่า
แอคชั่นก็ยากเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราต้องเข้าไปเราเป็นคนตัวไม่ต้องบอกเราเป็นคนตัวเล็ก
เออ
เราต้องไปสู้กับคนแบบโอ้โหตัวใหญ่กว่าเราหรือว่าพี่ๆที่เป็น stunt จริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมียากบ้างเราก็ต้องทำให้เราตัวใหญ่กว่าเขาหรือว่าเราต้องทำให้เขาเห็นว่าเราน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่โดยรวมก็คือ
ใช่
happy ดี
ดีครับ
อ่ะมีอีกหนึ่งเรื่องค่ะ moment น่ารักเนาะเราเป็นคนติดชอบแบบเอามือแบบ ให้พี่ออฟดมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ในทวิตแบบแฟนๆแซวกันเยอะเลยยังไงบ้างเอ่ย
อืมอ๋อ ไม่ก็เขาไม่วันนั้นไปงานงานหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันก็บอกว่ากันน่ะเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยมีกลิ่นตัว
ก็อยากให้เขาดู
เราก็อยากให้ดูว่ามันไม่มีกลิ่นจริงๆแล้วให้เขาพิสูจน์ก็เลยล้วงเข้าไปเลยครับแล้วก็เอาให้ดมเลยอะไรอย่างเงี้ย
ให้เขาพิสูจน์เออ เออ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่ก๊อฟพี่ออฟก็
ดมครับอยู่กองก็เป็นแบบนี้อยู่กองก็ชอบเอาให้เขาดมอะไรอย่างเงี้ย
บ่อย <laughs>
<laughs> ครับ
อ่ะกับการร่วมงานพี่ออฟมาค่อนข้างนานแล้วเป็นยังไงบ้างแต่ตอนนี้มีผลงานอะไรกับพี่ออฟต่อไปเรื่อยๆอยู่
ก็ ร่วมงานกันมาประมาณ6-7ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นพี่ที่ดีมากๆครับทำงานทุกครั้งก็จะเข้าใจกันตลอดไม่มีแบบว่าเราก็คุยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเป็นคนนี้แหละเป็นคนที่ร่วมงานกับเราได้ดีแล้วก็เขารู้ใจเราเราก็รู้ใจเขาอะไรอย่างเงี้ยครับดีครับ
ปีนี้มีผลงานอะไรให้ติดตามบ้างกัน
ปีนี้เหรอครับปีนี้ของกันใช่ไหมหรือของกัน
อ่ะกันเองกันเองเลย
การของการ
เดี๋ยวจะมีหนังครับ The Snake Queen นะครับก็ที่เล่นกับ Patricia นะครับแล้วก็จะมี
อ๋อ
ขับสะพานไฟมั้งครับที่ถ่ายไปแล้ว ใช่ครับประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวมีซีรีส์ของปีนี้2เรื่องครับ
อ๋อโอ้โหสองเรื่อง
กลับมาก็คือคิวงานแน่นปังข้ามมาถึงปีหน้าแล้วอย่างพวกอีเวนต์ทั้งหลาย
ใช่ครับ อีเวนต์ตอนนี้มีแล้วใช่ไหมครับมีแล้วครับแต่ว่ามีอีกได้นะครับ
โอเคได้กัน
ได้ครับขอบคุณนะครับ
บ้าน
ค่ะ